เฮ้ยโอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้ง เออ อ้าว ไม่มีเสียงวะ เออมีนี่วะโอเคครับ สวัสดีท่านอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่มัตสึยะทาคุมิ Channel นะครับ วันนี้ผมกลับมากับเกม Minecraft นะครับ Minecraft เอ่อ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ากูกลับมาอีกแล้วกับเกมนี้อีกอีกแล้วเหรอนะฮะ เพราะว่าผมรีวิวนี้มา หลายคลิปแล้วทำไมมันกระตุกจังวะฮะ ฮะ เป็นอะไรเนี่ยฮะ มันทำไมมันกระตุกแบบนี้ฮะ เฮ้ย ไม่ไหวเลยนะเนี่ยทำไมมันกระตุกแบบนี้ โอ๊ย แป๊บหนึ่งนะผมขอปรับระดับก่อน ถ้าทางมันจะกระตุกเกินไปนะครับ ใช้เป็น normal ก็แล้วกัน yeah เอ้ย normal ก็ยังกระตุกอยู่ดี เป็น เป็นเฮียอะไรวะฮะ มันกระตุกทำไมเนี่ย เอ้ย โอ้โห ไม่นะครับ ผมต้องปรับนี้เป็น fast นะครับ มันจะได้เอ่อโอเค ใช้ได้นะครับ โอ้ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย แม่งหนักกว่าเดิมอีก อ้าว ยังไงเนี่ยมึงจะลื่นก็ลื่น คิดจะลื่นก็ลื่น โอ้โอ้เพิ่มคิดจะแหลกก็แหลกนะครับ พอจะลื่นก็ลื่นนะครับ โอเค ผมไม่สนใจกูจะปรับเป็น แฟนซีเหมือนเดิมแล้วไปเป็นเอ่อ Max เอฟ พี เอส ละกัน normal short ที่นี่มันจะกากเกินไปนะครับ เอ่อ เอาเฮียดีวะ ปิด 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 คือเฮียแล้วว่า server texture เนี่ย ผม ผมไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยผมไม่ได้ดูคลิป Minecraft มาตั้งนานแล้วนะ smooth smooth on smooth off view blocking นี่มันคืออะไรวะ advanced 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 open ซี จี ซี แอล คือเฮียว่าช่างแม่งเหอะแค่นี้นะ มันก็เออช่วยช่วยได้มานิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ผมจะกลับมารีวิวเกม Minecraft นะครับ ในเวอร์ชัน SAO นะครับ Minecraft เวอร์ชันนี้คือเวอร์ชัน SAO นะครับ เชื่อไหม เชื่อเปล่าเวอร์ชัน SAO ไม่เชื่อใช่ปะอ่า ไม่เชื่อ กลับให้ดู ไม่เชื่อใช่ไหมครับ นี่ครับ Sword Art Online นะครับ เป็น Minecraft นี่แหละ อันนี้เป็น Minecraft นะยืนยันว่าเป็น Minecraft นะ โอเค มาเล่นกันต่อ โอเค โอเค พอ generate เข้ามาใหม่ เออ มันลื่นนะฮะ โอเค ก่อนแรกครับก็ตัดต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ รู้ๆกันอยู่แล้วเล่นในเกมนี้ไม่ต้องพูดแล้วแหละว่าจะทำอะไรมั่งอันดับแรกนะฮะ ตัดต้นไม้เลยนะครับ เจอไม้ก็ตัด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 อย่างเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออว่ะลื่นแล้วลื่นแล้ว โถลุงงี้กูออกเข้าแล้วก็ มาเล่นใหม่ก็จบ โถ โง่ตั้งนาน เจอหมูแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอีกแล้วนะครับ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เออ เป็นเหี้ยอะไรนะครับ เอ่อ crafting table นะครับ กระตุกเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ย เอาไปกันใหญ่แล้วมึง เอ้ย ลองปรับใหม่ดิ เป็น balance ดีกว่า on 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 ไม่ให้หมด on ไม่ให้หมด เอ้ย สาม ดี จะ on น้ำเหี้ยเลย เอ้ย โอ้โห เชี่ย กดผิด เอฟ พี เอส ต่ำนะครับ ตอนนี้ เอฟ พี เอส มีแค่สิบสองเองนะครับเนี่ย เอฟ พี เอส ต่ำมากนะครับ ทำไม เพราะอะไรวะ ฮะ แล้วในแฟน ใน fast ได้ป่าวะ fast แล้วมันจะเร็วขึ้นปะ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยอ่ะ มันเป็นอะไรวะฮะ ทำไมมันถึงกระตุกอย่างนี้วะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมหาทางแก้ อ้าว ลื่นเฉยเลยไอ้เหี้ย เชี่ย พอจะหาทางแก้ไม่ก็ลื่นไอ้เหี้ย เออ เออ ช่างแม่งเหอะนะครับ เล่นๆเลยแล้วกันนะครับ สเต็ปเก่าๆนะครับ ที่เคยเล่นๆมาแล้วก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ กูจะคราฟไอ้นี่สองอันทำไมวะเนี่ย เอามา เออ อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย เอ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน หมูเหรอ เป็นเสียงหมูแปลกๆวะ หาหินก่อน ตัดต้นไม้เพิ่มดีกว่า ใช้มือต่อยต้นไม้มันจะเทพเกินไปแล้วนะ เอาของที่ไม่ใช้ขึ้นไปก่อนนะครับ เช่นของพวกนี้เป็นต้นนะครับ เฮ้ย กระตุกอีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย หรือเพราะเราไม่ได้เล่น Minecraft นานมันเลยกระตุก หรือเพราะเราเปิดอะไรไว้ แป๊บหนึ่ง ไม่มี แฟบก็อัดอยู่ เชี่ยอะไรวะ มันกระตุกอะไรวะฮะ โอ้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 โห เอฟ พี เอส ต่ำถึงต่ำถึงสามที่สุด อ้าว ลื่นละ ไม่มันต่ำอยู่วะฮะ เฮ้ย อ้าว ไม่ไม้มันอยู่ในสภาพนี้วะฮะ เออ ไม่ไหวเลยจริงๆเนี่ย เฮ้ย กระตุกอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาอีกที มันแปลกๆว่ะ โอเค กลับมาแล้วนะครับ เฮ้ย ลองดูใหม่ มันจะหายกระตุกไหมนะ อ่า เล่นๆไปเลยนะครับ อันนี้ เอ พี เอส มันก็ยังไม่ตกนะครับ ยังอยู่ที่ สามสิบ ยี่สิบ นะครับ โอเค เอ พี เอส อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่มันก็นะ โอเคอยู่ ช่วย รีคอมไปรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ไม่รู้มันจะช่วยเปล่านะ ช่วยให้ดีขึ้นหรือจะช่วยเฮี้ยลงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเดินหาหินก็ยังไม่เจอนะ หินมันอยู่ไหนหมดนี่ผมเกิดตรงไอ้ ไอ้อะไรวะผมเกิดตรงหิมะเหรอใช่ใช่ แล้วก็มีทรายนิดๆหน่อยๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุก เออว่ะ มันก็ โอ๊ยเอ้ย แม่งพูดไม่ทันขาดคำ เออว่ะ มันก็หายมานิดนึงนะครับ แต่มันก็เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เออดี มันก็ดีกว่าเดิมแบบเมื่อกี้แล้ววะนะ เล่นๆอยู่กระตุกกระตุก โอ๊ยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ นี่แหละ นี่แหละ ตอนนี้เจอหินแล้ว ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมทุกประการ เก็บหินมาทำนู่นทำนี่ เออ เกมนี้นะครับ ถ้าเกิดคนเล่นไม่ทนจริงๆนะครับ มันแบบไม่ค่อยอยากจะเล่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันถ้าเกิดให้ขุดๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบว่ามันไม่ตั้งใจขุดจริงๆ หรือว่าไม่ตั้งใจเล่นจริง มันจะง่วงนะครับ ง่วงมากๆเลย โดยเฉพาะผมเนี่ยนะฮะ คนที่ขี้เกียจรออะไรแล้วก็ขุดๆไปอย่างเงี้ย โคตรขี้เกียจขุดเลยนะฮะ ถึงจอบจะดีขนาดไหนนะ ถึงจะมี game mode ก็เถอะนะฮะ กูก็ขี้เกียจอยู่ดี เพราะว่ามัน มันน่าเบื่อนะฮะ มันไม่เร้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอ แต่พอเวลาอยากจะเล่นจริงก็อยากเล่นนะฮะ มันต้องเกิดอารมณ์อะ เกิดอารมณ์คืนตอนไหน จะมองทางใด <laughs> ร้องทำเหี้ยอะไรวะ เออ โอเค เกิดอารมณ์ขึ้นตอนนี้ เปิดดูซีดี เช่าอยู่ดี ก็มาในหัวใจ ท่อนฮุกไม่ต้องร้องนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะฟังนะครับ บางคนก็จะร้องขึ้นมาครับ กรุณาฟังฟังกันให้จบจบ ก็กูฟังไม่จบมึงจะมียังไงกับกูวะ คืนกูฟังจบกูได้บรรลุแน่เลยวะ เหี้ย ไม่เอาอะ ฟังจบทีกูบรรลุเลยไอ้สัตว์ แตก โอเคครับ โอเคครับ เราได้หินมา หกสิบ ก้อนนะครับ เราก็จะไปทำการ อ่า คราฟ แล้วก็สร้างที่อยู่กันก่อนหาของกินก่อน แล้วแถวนี้ก็มี มีของกินอยู่นะครับ ก็คือไอตัวนี้นะ หมูนะครับ โอเคครับ สร้างอาวุธก่อน ทำอะไรหลายๆอย่างครับ อัปเกรดให้กลายเป็นหินนะครับ แต่ว่าใน S ใน mod SAO นี้นะครับ ก็ชื่อมันก็บอกอยู่ว่า SAO ก็คือดาบนะครับ เป็นโลกออนไลน์ดาบ เพราะฉะนั้นผมจะทำการคราฟดาบแบบไม่ใช่ในเกม Minecraft นะ ก็คือดาบใน SAO ให้ดูนะครับ ก็คืออันดับแรกครับ เป็นดาบ ดาบ เอ่อ ดาบ beginner นะครับ ก็คือการเอาไม้มาวางสามอันแบบนี้นะครับ นี่ครับ plastic sword นะครับ ได้มาแล้วนะครับ status ของมันแรงขนาดไหน มันแรงเท่ากับดาบหินนะครับ ทนทานเท่ากับเท่ากับดาบหินเหมือนกัน อ่ะ โอเค เก็บเนื้อหมู เอ้ย เอ้ย เย้ สองชิ้นละ อีกชิ้นนึง เอ้ย อีกเยอะๆหน่อยดิฮะ มันหมูมันหายไปไหนหมดแล้ววะ เมื่อกี้เห็นตั้งเยอะแยะ เฮ้ย วิ่งมากไม่ได้ เอาก็ยังจะวิ่งอีกนะกู นี่ไงหมูเต็มเลย ยูฮู หมูจ๋า ขาแม่ง อืม เอ้า ทำไมทีเดียวตายวะ โหดจังวะ ฮะ เฮ้ย เลือดเลย เอ้ย ไม่ใช่ ความหิวลดเยอะแล้ว สงสัยวิ่งเยอะจัดนะครับ เย้ เฮ้ย ไปไหน อืม ข้าจะไม่บอกให้พวกเจ้าลอยนวลทั้งหมดหรอกนะ พวกเจ้าต้องมาเป็นอาหารของข้า ก่อนอื่นตัดต้นไม้ก่อน เอาต้นไม้ให้เยอะๆนะครับ เผื่อไม่มีถ่านอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เอาไม้มาขัดสีเชยวันให้กลายเป็นถ่านนะครับ อ๋อ ชิบหาย ลงมาดิ มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไมวะ เออ ต้องอย่างนี้สิครับ อ้าว มันไม่เข้าตัววะ อ๋อ ชิบหาย เฮ้ย บั๊กเหรอ บั๊กเหรอ ยังไงของมึงเนี่ย เอ้า อ้าว ไอ้เหี้ย เอ้า ยังไงของมึงเนี่ย ไอ้ ไอ้ไม้อันเนี้ย เออ ช่างแม่งบั๊กนะครับ ขอต้นไม้เตี้ยๆไม่มีเหรอวะ ไม่ชอบสูงๆวะ บ่นมาตั้งแต่ภาค อะไรวะ สิบสอง ดับเบิลยู สี่สิบเอ็ด แล้วนะ ที่เล่นไปแค่สอง part แล้วก็จบนะฮะ เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนนะครับ สำหรับเกม Minecraft นะฮะ ก็คือเล่นแค่สอง part แล้วก็จบนะครับ ไม่มี part สามต่อนะครับ แต่ว่าใน เวอร์ชันนี้ผมจะเล่นให้เกิน part สี่ part ห้าเลยแล้วกัน เอ่อ เหมือนกับ Left โฟร์ Dead นะฮะ รอไปตรง part หกนะฮะ แม่ง เล่น พูดตรงๆนะเล่น Left โฟร์ Dead นะ แม่งคอแห้ง เจ็บคอยิ่งกว่า เล่น Minecraft อีก เจอแกะด้วย แต่ แต่แค่ตัวเดียวใช่ปะ กี่ตัววะ โอ้ สองตัว สามตัว แย่ พอดีเลย โอ้โห อะไรมันจะพอดีขนาดนี้เนี่ย ได้ทั้งของกิน ได้ทั้งที่นอน แถมได้อาวุธ ได้อะไรครบเซต แต่ขาดถ่าน เหมือนเดิมนะครับ จนตรงถ่านนี่แหละนะ แร่ไม่มีนะครับ เฮ้ย ของกินก็เต็มตัวแล้วนะครับ ตอนนี้มีเนื้อตั้งสิบสามชิ้นนะ ไม่ธรรมดา เฮ้ย อื้อ ไปไหน เนี่ยมียังมีหมูอีกนะ ของกินเนี่ย ไก่ก็มี นะ อีกเยอะเลย เก็บขน เอ้ย ขนแกะก่อน เออ จะเรียกขนแพะซะละ เออ โอเค เฮ้ย วิ่งไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะหิวแล้วนะครับ เหลือแค่ความ ความหิวแค่สามหลอดนะครับ หิวจัดแล้วตอนนี้ครับ ไก่ จาก part ที่แล้วที่ผมบ้าไก่นะครับ ใน part สิบสอง ดับเบิลยู สี่สิบเอ็ด ที่กูบ้าไก่ ไก่ ไก่ หาไก่นะครับ แล้วก็ตายนะครับ <laughs> หิวตาย แล้วก็ดกที่สูงตายนะครับ จำได้ นี่ โอ้โห มี dungeon ตรงนี้ด้วย โอ้ ไม่มีเวลามาเดินเที่ยว dungeon โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ มีถ่าน มี ครบเซตเลยครับตอนนี้ เจอ เจอสมบัติแล้วครับตอนนี้ครับ เราเจอแร่แล้ว เจอ เจอแร่ item แล้ว เย่ เดี๋ยวว่าเราจะลงไปเก็บได้ไหม ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหมือนได้ยินเสียง skeleton แว่วๆ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก รู้สึกเหมือนเห็นแสงสว่างตรงนั้นเล็กน้อยนะครับ เจ็ด สิบแปด เสียงซอมบี้ดังมาแต่ไกลครับ สิบเก้า ยี่สิบก้อนนะครับ อ๋อ ไม่ทำ อุ๊ย อะไรวะน่ะ นั่นน่ะ แน่นอน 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 โอ้ เดินออกมาแล้ว ไม่ต้องแน่นอนแล้ว เดินออกมาให้ดูเลย โอ้โห ฉันไม่ต้องการแกนะครับ ผมต้องการในนี่นะครับ เนี่ย ไอ้ก้อนสีแบบนี้นะฮะ ต้องการ เยอะๆด้วย มึงจะร้องทำไมฮะ ร้องมาพ่อมันก็ไม่พามเข้าบ้านหรอก อ่า เก็บ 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 คลิป Minecraft เนี่ย เท่าที่ผมตัดต่อมาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นคลิปที่อะไรวะ ความคมชัดกากมากนะ ผม ผมดูมาเนี่ย ตัดต่อเองแล้วก็คอมเมนต์ตัวเองรู้สึกว่าอะไรวะ ตัดต่อวิดีโอคลิปได้แบบยังไงวะ เหมือนว่ามันมองไม่ชัดอะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะ แล้วจอก็เล็กด้วยนะครับ คอมเมนต์ตัวเองเลยนะเนี่ย ว่ามันไม่ดีนะครับ ผมจะอัปเกรดในการอัพคลิป Minecraft ให้มันดูดีขึ้นนะครับ หลังจากคลิปนี้ขึ้นไปนะครับ ผมสัญญา ผมสัญญา อ่า ผมสัญญาเลยนะฮะ แต่คงจะอัพช้าหน่อยนะครับ คนดูจะมีหรือเปล่าวะ ถามแค่นี้เหอะ <laughs> เออ คนดูไม่ค่อยยังจะมีเลยนะ โอ้ย โอ้โห มีคนต้อนรับตรงนู้นถึงสามคนเลยนะครับ โอ้โห แม่ง ใจดีมากนะครับ แต่กูไม่ต้องการนะครับ กูต้องการกูอยู่คนเดียวนะครับ กูไม่ต้องการพวกมึงนะครับ สิบ แปะ เอามาทำบ้าน หลังเล็กๆ น่ารักนะครับ เหมือนใน part เอ่อ หนึ่งจุดสองจุดห้า นะครับ เออ หลายคนก็อาจจะมี request มาบอกว่าพี่เล่นเฉยๆมันไม่หนุกนะครับ มันต้องใส่เอฟเฟกต์เข้าไปด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ฮาๆ เออ นั่นแหละนะ ได้ครับ ผมจัดให้ ก็คือที่ผมไม่ตัดต่อเสียงเข้าไปคือขี้เกียจนะครับ กูขี้เกียจมาก มันขี้เกียจ ขี้เกียจมาก แต่ตอนนี้ครับผมจะ ทำเพื่อคนดู เอื้อ